สวัสดีครับ กลับมาพบกับคุงอีกแล้วนะครับโตโยต้านครธนสาขาเทพรักษ์นะครับ วันนี้คุงเอาตัว Fortuner นะครับ ตัวเริ่มต้นเลย นะครับ สองจุดสี่ จี ต้องบอกก่อนว่าทำไมคุงถึงรีวิวตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ Fortuner สองจุดสี่ จี สีบรอนซ์เงิน นะครับ มีรถพร้อมส่งนะครับ มากกว่า ยี่สิบ คัน นะฮะ สำหรับคนที่กำลังมองหาตัว Fortuner ตัวเริ่มต้นอยู่นี้นะครับ ก็สามารถติดต่อคุณเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยววันนี้คุณจะมารีวิวว่าตัวเริ่มต้น สองจุดสี่ จี เนี่ยของเจ้า Fortuner เนี่ยมันมีอะไรมาบ้าง ดูดีไซน์ภาพลักษณ์นะครับ ข้างนอกนะครับ ก็ออกสปอร์ตโฉบเฉี่ยว นะครับล้อแม็ก ลายสวยนะฮะ ชายบันไดนะครับ เรามาดูในส่วนของไฟหน้าด้านหน้านะครับผมจะเป็นไฟ แอล อี ดี bi-beam แอล อี ดี เต็มระบบ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟสูงนะครับ รวมถึงไฟตัดหมอกด้านล่างก็เป็น แอล อี ดี ด้านหน้ากริลด้านหน้ามาเป็นแบบโครเมียมตัดสี piano black โลโก้โตโยต้าอันเบอร์เบล่านะฮะแล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นที่ช่องระบายความร้อนให้กับตัวเครื่องยนต์นะครับ เรามาดูในส่วนของ ด้านข้าง นะครับ ด้านข้างมีอะไรมาบ้าง ด้านข้างตัวยางเนี่ยนะครับ จะเป็นขนาด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นยางรถ เอส ยู วี นะครับ แต่ว่าให้ความนุ่มนวลนะครับ ไม่ว่าจะไปลง บนดินดำถนนดำนะครับ ดินแดงหรืออะไรก็ตามแล้วแต่ลูกคุณลูกค้าจะไปลุยเลย นะครับ ด้านข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยว นะ มือจับโครเมียม มีระบบ ปลดล็อกปิดล็อกนะครับ ตรงทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้โดยสารหรือฝั่งคนขับ เรามาดูในส่วนของด้านในนะครับ มีความแปลกใหม่อยู่อย่างหนึ่งนะครับ ตัวเริ่มต้นก็เป็น เบาะไฟฟ้าทั้งคู่หน้านะครับผม ปรับสี่ทิศทาง ขึ้นลงนะครับ พนักพิงเอนลงเอนขึ้น ออโต้กระจกสี่บาน กันหนีบทั้งสี่บานนะครับลำโพง เต็มระบบ เรามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ แถวที่สอง ก็เป็นเบาะหนังนะครับ เหมือนกับตัวข้างหน้า แล้วก็มา พร้อมกับตรงที่เป็น ไฟกลางนะครับสองแผนที่นะครับ พัดลมนะครับ ปรับระดับได้นะครับ ภายในจะคุมโทนด้วยสีเบจนะครับ เรามาดูในส่วนของตรงกลางมีอะไรมาบ้าง จะเป็นไฟ เอ ซี สองร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งร้อย โวลต์ อ่ะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ปลั๊กนะครับ ไว้สำหรับตัวที่เป็น จุดบุหรี่นะครับ หรือจะเป็นตัวในส่วนของ จะเอามาชาร์จแบตหรือมาแปลงไฟก็ได้นะครับ เรามาดูในส่วนของน้ำมัน น้ำมันอยู่แล้วนะครับ Fortuner ตัวใหม่นี้ จะไม่ใช่ จะไม่มีน้ำมันเบนซินละ จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ เทอร์โบนะครับ ก็รองรับน้ำมันเริ่มต้นตั้งแต่ บี ยี่สิบ นะครับ ขึ้นไปจน ดีเซลพรีเมียมนะครับ เรามาดูในส่วนของด้านหลัง การออกแบบ สปอร์ต จ๋าเลยฮะ ไฟ แอล อี ดี เป็นแบบ Light Guiding เต็มระบบนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ โลโก้ Fortuner นะครับ ตรงนี้เป็นสีโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัว สองจุดสี่ จี เนี่ยจะไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะครับ จะเป็นแบบโช้คอัพ นะครับ เบาะแถวที่สาม ปรับระดับเอนลงมาได้ นะ แล้วก็ไม่ติดตรงพนักพิงด้วย เรามาดูในส่วนของตัวนี้จะไม่ใช่ชุดปะนะ จะเป็นชุดที่เรียกว่า ยางอะไหล่เลย จะอยู่ข้างล่างตัวนี้นะครับ เป็น Max จะไม่ใช่ล้อกระทะ นะครับ โช้คอัพก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ดู ไม่ได้หนักมาก แต่ก็ต้องใช้แรงนิดนึงเนาะ คุณผู้หญิงสามารถไปติดตั้งเพิ่มได้เป็นประตูไฟฟ้านะครับ ด้านนอกนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ วี เนี่ยจะมีตรงที่เป็นอุปกรณ์ที่สามารถซื้อได้เป็น Kick Sensor ไฟท้ายไฟเบรกจะมีสามดวงนะครับ ซ้ายขวาตรงกลางนะครับ แล้วก็ตรงปัดน้ำฝนนะครับ เป็นแบบหน่วงเวลาปัดซ้ายขวาเนาะ เรามาดูในส่วนของ อ่าหลังคา หลังคาก็จะมีแหลกนะครับ ไว้สำหรับติดตั้ง พวกอุปกรณ์แคมปิ้งนะ แล้วก็ถาดไว้สำหรับขนของ หรือขนจักรยานก็สามารถขนได้ แต่ว่าสูงรถสูงขนาดนี้ผมไม่แนะนำ ให้ให้เอาจักรยานขึ้นไปเนาะ ถ้าติดเป็นแบบ แคมปิ้งเนี่ยอันนี้ได้ แล้วก็เสาอากาศครีบฉลาม แล้วก็จากที่ผมบอกไป ประตูกระจก อ่าไม่ใช่โทษทีกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ ให้เขียนว่าตัว A เนี้ยก็คือจากการหนีบละทั้งสี่บาน นะ การทำงานของมันก็โอเคอยู่แหละครับเรามาดูในส่วนของฝั่งคนขับบ้าง ฝั่งคนขับอย่างที่คุณบอกไปนะครับ เบาะไฟฟ้า นะครับ คู่หน้านะครับแล้วก็ด้านข้างอ่าช่างกล้องเขานะครับตัวเนี้ยกระจกไฟฟ้าสี่บานเอาให้เขียนว่าคำว่า A เนี่ยจะกันหนีบนะ แล้วก็ปลดล็อกปิดประตูนะครับ แล้วก็ห้ามเปิดกระจกนะครับพับหูกระจกอยู่ตรงนี้แล้วก็ ตัวที่ปรับ กระจกด้านข้างมุมมองนะครับก็คือจะเป็นแบบจอยสติ๊กนะครับ เรามาดูในส่วนคนคนคนขับกันบ้างคนขับตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับเรามาดูจากแผงด้านข้างเลยนะ จะมีตรงเป็นที่ฝาถังน้ำมันนะครับอยู่ตรงนี้ชิดประตู แล้วก็กระโปรงหน้ารถอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำ พุชสตาร์ทตั้งแต่ตัว สองจุดสี่ จี ละโอเคขออนุญาตขึ้นนะครับ โอเค ในส่วนของ อ่าพวงมาลัยนะครับเป็นแบบสามก้านทรงสปอร์ต เป็นพวงมาลัยมัลติมีเดียมาพร้อม Paddle Shift แล้วก็หน้าจอกลางจะเป็นสีฟ้านะครับตัดสีขาวเวลาสตาร์ทรถ แล้วก็ มาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตรงนี้ การน้ำฝนปัดน้ำฝนด้านหน้าก็คือลงนะครับถ้าเปิดตรงด้านหลังก็หมุนขึ้นนะครับมีแบบหน่วงเวลาตรงคือตำแหน่งตรงกลางแบบเปิดให้มันพัดไปเลยอยู่ข้างบนสุดนะครับเรามาดูในส่วนของจอกลางนะครับจอกลางเป็นแบบทัชสกรีน Apple CarPlay Auto Android นะครับเรามาดูในส่วนของข้างล่างจะเป็น แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับ แรงลมออโต้อิสระซ้ายขวาแล้วก็ที่วางแก้วน้ำสองจุดตำแหน่งนี้ นะครับแล้วก็เกียร์เป็นแบบเกียร์ไทยขั้นบันไดนะครับสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้ใช้กุญแจตรงรีโมทเรามาดูในส่วนของตรงนี้นะครับ Eco Mode Power Mode พี ดับเบิลยู อาร์ นะครับเพื่อ ความแตกต่างเนี้ยก็คือจะ Eco เนี่ยคือจะตัดตัดระบบนะครับของการทำงานของแอร์ก็คือจะ ให้มันประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับแอร์ก็จะเย็นฉ่ำน้อยกว่าโหมด normal หรือโหมด พี ดับเบิลยู อาร์ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น traction control นะครับ แล้วในส่วนของตรงกลางตรงตรงกลางบล็อกนี่ก็ไม่มีอะไรเป็นกล่องเปล่าๆนะครับโอเคเดี๋ยวให้คุณช่างกล้องขึ้นมาฝั่งซ้ายมือครับผมเดี๋ยวจะมาอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ โอเคมา ตัวนี้นะครับเป็นกระจก ตัดแสงนะครับ แบบ ธรรมดา แล้วก็ตรงนี้ โอ้โหเรียบง่ายนะฮะไม่มีกระจก อ่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นของกล่องใส่แว่นหรือกล่องใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบ อ่าแบบไม่มีไฟนะฮะแต่มีกระจกให้ไฟก็อาศัยจากตรงตรงนี้เอาเนาะ <laughs> โอเคเรามาดูในส่วนของด้านข้างอ่าช่างกล้องขับขยับเข้ามาใกล้ๆครับผมอ่าไม่ต้องขยับไกลมากตรงนี้จะเป็น cool box นะครับ ความเย็นขึ้นอยู่กับ อุณหภูมิที่เราตั้งนะครับมีแบบตรงนี้เป็นเปิดปิดนะครับใส่พวก น้ำผลไม้นะครับเป็นแบบกระป๋องนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ soft close นะครับ soft close นะครับกดไปปุ๊บอ่ามันจะค่อยๆเปิดนะครับแล้วก็ตัวนี้ Airbag รอบคันนะครับกระจกนะครับกระจกหน้าก็คือเป็นจะเป็นกระจกที่ กันเสียงเข้านะครับมันกันเสียงเข้าลดเสียงปะทะแรงลมปะทะข้างหน้าแล้วก็ตัวนี้ครับสังเกตนะครับจะเป็น สัญญาณขโมย นะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผมเอามา <coughs> เครื่องยนต์ นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ สองพันสี่ร้อย นะครับพละกำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า เป็นเครื่องยนต์ที่รองรับน้ำมันดีเซลนะครับ พูดง่ายๆเลย สองจุดสี่ เนี่ยก็ เอาอยู่แล้วครับ นะ แล้วก็ เวลาดูแลรักษานะครับง่ายๆเลยสมมุติถ้ามีปัญหาอะไรนะครับผมแนะนำให้วิ่งเข้ามาที่ศูนย์นะครับเพื่อมาให้ศูนย์บริการ ดูแลเพราะว่าตัว Fortuner เนี่ยมีตรงที่เป็นคุ้มครองเครื่องยนต์นะครับห้าปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับคุ้มครองเครื่องยนต์หมดทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มติ๊กหรืออะไรต่างๆนานาที่เป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับเพลาพวงมาลัยนะครับ ที่เป็นอยู่ภายใน ตรงเนี้ยจะมีการรับประกันวารันตีห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล แล้วก็มีในส่วนของ ฟรีค่าแรงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ที่ห้าปีเหมือนกันแต่ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลอย่างใดอย่างถึงถึงก่อนกันนะทั้งสองตัวเลยนะครับแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจำนวนหนึ่งปี นะครับตัวนี้สนใจตัว สองจุดสี่ จี ตัวเนี้ย สีนี้เลยนะมีรถพร้อมปล่อยพร้อมส่ง นะครับ ก็มีแคมเปญดีๆไม่ว่าจะเป็นออกรถดาวศูนย์นะครับสับดาวนะครับดอกเบี้ยต่ำนะครับ ตกแต่งพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะครับ ตีบันไดนะครับผมมีให้ คุณลูกค้านะครับ หรือจะเลือกผ่อนเบาๆนะครับ ดาวน์เยอะผ่อนเบาๆ กี่ปี กี่งวด สิบสอง เอาตั้งแต่ สิบสอง เดือน ยัน แปดสิบสี่ เดือนนะครับ ตัวนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ยังไงก็ติดต่อสอบถามมาก่อนได้ สำหรับการเบอร์ติดต่อนะครับ จะอยู่ลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคุงจะขึ้นไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อคุง ก็เบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ เจ็ด แปด ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าสนใจนะครับ โปรโมชั่นแคมเปญดีๆแล้วรถพร้อมส่งสำหรับตัว สองจุดสี่ จี สีบรอนซ์เงิน ติดต่อคุงมาเลยนะครับ อย่าพลาด มีรถพร้อมส่ง บ๊ายบาย ไปละ